กลับมาพบกับราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถตู้ไฟฟ้า สภาพใหม่ๆดีไซน์สวยๆแบบนี้มาแนะนำนะคะ เพิ่งเข้ามาใหม่ๆกับ MG MAXUS7 เป็นรถตู้ไฟฟ้าที่ดีไซน์เนี่ยบอกเลยว่าหรูหราออปชั่นแน่นๆมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านหน้าของเขากันบ้างนะคะ ด้านหน้าจัดให้กับไฟหน้า Full LED นะคะ มีไฟ Daytime Running Light จัดมาให้ มีเซ็นเซอร์พร้อมกับกล้องด้านหน้าจัดมาให้ด้วย ล้อแม็กอัลลอยสวยๆแบบนี้นะคะ มีดิสเบรก4ล้อจัดยางใหม่มาให้ 4 เส้น ส่วนช่องชาร์จของเขานะคะ ก็จะอยู่ที่ด้านหน้าของตัวรถเลยนะคะ มีทั้งรูชาร์จ AC DC นะคะ มีทั้งชาร์จเร็วชาร์จช้าจัดไว้ให้ กระจกมองข้างเป็นพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาพร้อมกับกล้อง 360 องศา ภายในของเขาก็จะหรูๆแบบนี้เลยนะคะ จัดให้กับเบาะหนังรอบคันปรับไฟฟ้าคู่หน้า พวงมาลัย multifunction นะคะ สามารถสั่งการที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มีเกียร์ที่พวงมาลัย มี Adaptive Cruise Control จัดให้หน้าปัดเรือนไมล์เป็นดิจิตอลไมล์แค่ 20,000 นะคะ จอของเขาเป็นจอทัชสกรีนนะคะ รับรองทุกระบบสามารถดูกล้องที่จอตรงนี้ได้เลย แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ เย็นสบายมากๆ คอนโซลกลางก็ออปชันแน่นๆแบบนี้มี wireless charge ช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่งความช่องเก็บของนะคะ ด้านบนของเขานะคะยังมีหลังคา panoramic sunroof กว้างๆแบบนี้จัดไปให้แบบเต็มบานแบบนี้เลยภายในของเขาก็จะหรูหราแบบนี้เลยนะคะ เบาะสามารถปรับได้เป็นเบาะหนังนะคะ มีแอร์ตรงด้านหลังจัดให้ ด้านบนหลังคาก็มีแอร์ราวจัดให้รอบๆคันเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวร้อนเลย คันนี้เป็น 7 ที่นั่งนะคะ ไปไหนไปกันได้ทั้งครอบครัว ฝาท้ายของเขาก็เป็นไฟฟ้าแบบนี้เลยนะคะ เปิดง่ายสะดวกสบายมากๆ เบาะด้านหลังของเขาก็พับได้ แยกกันซ้ายขวาเป็น 60-40 เพิ่มพื้นที่เก็บของได้นะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานเบาะหลังก็สามารถพับลงไปได้เลยนะคะ ไว้ใช้เก็บของนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหารถตู้ไฟฟ้าที่ดีไซน์สวยๆล้ำสมัยแบบนี้ก็มาจัดไปได้นะคะ จัดโปรเริ่มต้นอยู่ที่ล้านต้นๆได้รถสวยๆแบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะ ผ่อนได้นะคะ เครดิตดีมีดาวน์ใครซื้อสดมีส่วนลดให้เพิ่มนะคะ ถ้าใครอยากได้ทิ้ง contact ไว้ในส่วนของด้านล่างไปที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจกดไลค์กดแชร์แล้วทักเข้ามา